สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Above the Shadow ออกฉายในปี 2019 เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ๆก็ไม่มีใครมองเห็นเธอ ทุกคนลืมเธอไปกันหมด เธอก็เลยต้องยอมรับความจริงแล้วใช้ชีวิตต่อไป แบบที่ไม่มีใครมองเห็น จนมาวันหนึ่งเธอก็ไปเจอว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมองเห็นเธอเข้า แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ฮอลลี่ เธอเป็นลูกคนกลางในครอบครัว 5 คน มีพ่อแม่และก็ลูกอีก 3 คน วาเนสซ่าพี่สาวคนโต เธอเป็นคนรักสุขภาพ และจะเข้มงวดกับการกินเป็นอย่างมาก และทอยน้องชายคนเล็ก เขาก็เป็นเด็กที่ฉลาด มีโลกส่วนตัวสูง ส่วนพ่อก็ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่รายละเอียดของคนในครอบครัว และฮอลลี่ เธอก็สนิทกับแม่มากที่สุด แม่เป็นคนที่เข้าใจเธอมากแล้วเรื่องราวแปลกๆมันก็ได้เกิดขึ้น หลังจากที่แม่ของฮอลลี่เสียชีวิตลง ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อยู่ๆทุกคนในครอบครัวก็ลืมเธอกันไปหมด เหมือนกับเธอไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้ว ทุกคนมองไม่เห็นเธอจริงๆด้วย เธอเปรียบเหมือนมนุษย์ล่องหนได้ ดำเนินชีวิตด้วยตัวของเธอเอง แล้วมันก็เริ่มรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนที่เธออยู่ในห้องเรียน ซึ่งครูก็มองไม่เห็นเธอ แถมที่บ้านก็ยังไม่มีใครเห็นเธอเลย แม้แต่ตอนถ่ายรูปหมู่ในครอบครัว ก็ไม่มีภาพของเธออยู่ในรูปภาพเหล่านั้นฮอลลี่ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินชีวิตไปให้ได้ พอเริ่มโต เธอก็ย้ายออกจากบ้านไปเช่าห้องอยู่ในตึกเล็กๆ และเธอก็อาศัยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับมัน เธอมาเป็นนักสืบ มีหน้าที่เข้าไปสอดแนมเหล่าบรรดาเซเลบและดาราดัง เพราะว่าไม่มีใครมองเห็นเธออยู่แล้ว แล้วเธอก็คอยส่งข้อมูลต่างๆให้กับสำนักข่าว ให้คอยตีข่าวเผยแพร่ออกมาสู่สายตาประชาชน และเหตุผลนี้ก็ทำให้เธอทำงานเข้าตาเจ้าของสำนักข่าวเป็นอย่างมาก เธอสามารถขายข่าวได้ ทั้งที่เจ้าของสำนักข่าวไม่เคยเจอกับเธอเลย ทางสำนักข่าวคิดว่าเธอคงจะมีสัมผัสที่ 6 แน่ ถึงได้ไปเอาข้อมูลพวกนี้มาได้ ฮอลลี่สามารถปรับตัวแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกติ เธอมีอิสระในการจะไปไหนมาไหนก็ได้โดยที่ไม่มีใครเห็น สิ่งที่ยากที่สุดของเธอก็คือ เธอไม่เคยมีส่วนร่วมในสังคมเลย แล้ววันหนึ่งฮอลลี่ก็กลับไปที่บ้าน เธอก็เห็นว่าวาเนสซ่าพี่สาวของเธอมัวแต่หมกมุ่นกับเรื่องการแต่งตัวและเรื่องของการกิน ส่วนทรอยก็ย้ายไปอยู่ที่ห้องใต้ดิน เขามีอาชีพเป็นช่างถ่ายรูปอิสระ แล้วจุดผกผันของเรื่องมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อคืนหนึ่งฮอลลี่เข้าไปในผับ เธอได้เข้าไปสืบและจะแอบถ่ายรูปคนที่มีชื่อเสียงที่มาเที่ยวในผับนี้ ฮอลลี่ออกจะมั่นใจในตัวเองมากไปหน่อย เพราะเธอคิดว่าคงไม่มีใครมองเห็นเธอแน่ๆ แต่แล้วแม็กเวลที่เป็นการ์ดดูแลผับกลับมองเห็นเธอไปแอบถ่ายรูปพวกคนดังที่อยู่ในผับนั้น เขาก็เลยลากเธอออกไปข้างนอก แล้วมันก็ทำให้ฮอลลี่รู้สึกแปลกใจมาก ว่าทำไมถึงมีคนมองเห็นเธอได้ เธอพยายามถามเขาว่าเขาได้ยินที่เธอพูดหรือเปล่า แต่แม็กเวลก็ไม่สนใจ เขาเดินเข้าผับเพื่อไปทำงานของเขาต่อ ฮอลลี่พยายามจะพูดคุยกับคนอื่นๆ แต่ว่าคนพวกนั้นก็ไม่มีใครมองเห็นเธอเหมือนเดิม ต่อมาฮอลลี่ก็มาคุยกับแม่ที่หลุมฝังศพ เพื่อทำให้เธอมีกำลังใจมากขึ้น เธอนึกถึงตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่มักจะบอกกับเธอว่า ถ้าหากว่าแม่ตายไปแล้ว แม่ก็จะยังอยู่กับฮอลลี่ ถ้ามีเรื่องอะไรที่เธอไม่สบายใจ ลมจะพัดพาแม่มาหาเธอ เพราะว่าลมเป็นผู้ส่งสารของวิญญาณนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นฮอลลี่ก็เริ่มให้ความสนใจกับแม็กเวล การ์ดที่ดูแลผับแห่งนั้น เธอค้นหาข้อมูลของเขาจนพบว่าแม็กเวลเป็นนักมวยระดับแชมป์โลกเลยทีเดียว เขาเคยคบกับนางแบบสาวสวยที่ชื่อว่าจูเลียนา แต่ต่อมาก็มีข่าวและรูปภาพที่แม็กเวลได้นอกใจแฟนสาวออกมาทางสื่อทำให้เขาทั้งสองคนต้องเลิกลากันไป แล้วมันก็ทำให้ชีวิตของแม็กเวลตกต่ำลงมาตั้งแต่นั้น จนต้องมาเป็นการ์ดในผับนี้แทน และภาพการนอกใจที่หลุดออกมานั้น ก็เป็นฝีมือของฮอลลี่นั่นเอง และพอฮอลลี่รู้ความจริง เธอก็ไปหาแม็กเวลที่ผับ และบอกกับเขาว่าเธอนี่แหละเป็นคนถ่ายรูปของเขา แล้วก็เอาไปให้หนังสือพิมพ์ลงข่าว เธออยากจะชดใช้ในสิ่งที่เธอเคยทำลงไป แม็กเวลนั้นโมโหมาก เขาบอกว่าสิ่งที่เธอทำมันทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำแบบนี้ และบอกกลับไปว่าถ้าหากเธอจะชดใช้เขา สิ่งที่เธอต้องทำก็คือ กู้ชื่อเสียงของเขาให้กลับคืนมา และสร้างอาชีพนักมวยของเขาขึ้นมาใหม่ ที่สำคัญก็คือ เธอจะต้องพาเขาให้ไปคืนดีกับจูเลน่าให้ได้ ฮอลลี่ก็รับปากเข้าไปนะครับ แต่แม็กเวลก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ท่าจะบ้าไปแล้ว ใครจะมาช่วยเขาได้ในเมื่อมันมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาก็เลยไล่เธอไป แต่ฮอลลี่ก็ยังยืนยันว่าเธอจะช่วยเขาจริงๆ เธอเลยบอกกับเขาว่า ถ้าเขาให้เธอเข้าไปอยู่ด้วย ตอนที่เขาคุยกับผู้จัดการเพียงแค่ 5 นาที และถ้าเธอไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ เธอจะจากเขาไปเอง แล้วพอแม็กเวลเข้าไปคุยกับผู้จัดการของเขาพร้อมกับฮอลลี่ เธอก็ทำเรื่องประหลาดใจให้กับแม็กเวลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการที่ผู้จัดการของแม็กเวลนั้นมองไม่เห็นเธอเลย และเมื่อเธอกลับออกมาข้างนอกผับ แม็กเวลก็ตามเธอออกมาด้วย ฮอลลี่ก็อธิบายให้แม็กเวลฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเพราะผู้จัดการมองไม่เห็นเธอ เธอเป็นเหมือนมนุษย์ล่องหน มีแต่แม็กเวลเท่านั้นแหละที่เห็นเธอเพียงคนเดียว แต่แม็กเวลก็ยังไม่เชื่อนะครับ เธอก็เลยพยายามจะพิสูจน์ให้เขาเห็น โดยเข้าไปยืนขวางถนนเพื่อให้รถวิ่งชนเข้าใส่เธอ แล้วพอรถวิ่งมากระชั้นชิด แม็กเวลก็รีบกระโดดไปดึงเธอ เพื่อไม่ให้เธอโดนรถชนได้อย่างฉิวเฉียด ขณะที่คนขับรถก็เหยียบเบรกจนตัวโก่งแล้วตะโกนด่าแม็กเวล ซึ่งคนขับรถเองก็มองไม่เห็นฮอลลี่เหมือนกัน แม็กเวลก็เลยเข้าใจ ว่าคนขับรถมองไม่เห็นเธอจริงๆและเพื่อนๆของเขาเองที่อยู่ตรงนั้นก็มองไม่เห็นเธอเหมือนกันฮอลลี่บอกว่าแม้แต่คนในครอบครัวของเธอก็มองไม่เห็นเธอเหมือนกับเธออยู่คนละโลกแม็กเวลเลยบอกว่าถ้าหากในโลกนี้ไม่มีใครเห็นเธอนอกจากเขาเพียงคนเดียวแล้วจะทำยังไงเธอก็บอกว่าเราก็ควรจะช่วยกันแล้วในที่สุดแม็กเวลก็ตอบตกลงที่จะให้ฮอลลี่ไถ่โทษที่เคยทำไว้กับเขาแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นฮอลลี่ก็มาเจอกับแม็กเวลที่ห้องของเขาแม็กเวลได้เล่าชีวิตของเขาให้เธอฟังตั้งแต่เขาเป็นเด็กจนไปถึงมรสุมชีวิตต่างๆนานาเขาต้องผ่านการต่อสู้มามากจนทำให้เขาก้าวมาสู่วงการมวยและก็เคยเป็นถึงแชมป์โลกด้วยต่อมาแม็กเวลก็พาฮอลลี่ไปดูการต่อสู้ของเขากับนักมวยร่างยักษ์เป็นครั้งแรกเธอเข้ามาดูเขาชกมวยในสนามเขาสามารถล้มคู่ต่อสู้ได้ผู้จัดการของแม็กเวลเข้ามาแสดงความยินดีแถมยังบอกอีกว่าจะจัดคู่ชกให้กับเขาอีกแม็กเวลยินดีมากๆถึงแม้ว่าการชกในไฟต์นี้เขาจะได้เงินรางวัลเพียงแค่$300ก็ตามแต่เขาคิดว่านี่มันคือกีฬาที่เขารักฮอลลี่ก็เลยบอกไปว่าแม็กเวลควรจะได้ค่าตอบแทนที่มากกว่านี้เธอแนะนำให้เขาหาสังเวียนที่มีขนาดใหญ่แม็กเวลก็บอกกับเธอว่าไม่มีคู่ชกคนไหนที่มีค่าตัวสูงๆจะยอมมาชกกับนักมวยตกชั้นแบบเขาหรอกเธอก็เลยคิดที่จะช่วยเขานะครับโดยการสืบหาข้อมูลเพื่อหานักชกให้กับแม็กเวลแล้วฮอลลี่ก็เจอกับนักมวยที่น่าสนใจคนหนึ่งที่จะทำให้แม็กเวลขึ้นสังเวียนชกเพื่อไต่เต้าได้เขาคนนี้มีชื่อว่าคาร์ลอสในตอนแรกคาร์ลอสก็ไม่ยอมขึ้นชกกับแม็กเวลแต่ฮอลลี่ก็ได้บอกกับเขาไปว่าถ้าเขาไม่ยอมขึ้นชกเธอจะแฉเรื่องของเขาทำให้เขาต้องยอมขึ้นชกกับแม็กเวลในอีก6สัปดาห์ต่อมาแม็กเวลก็เลยถามว่าเธอทำได้ยังไงฮอลลี่ก็บอกเขาว่าหน้าที่การหาคู่ชกเป็นหน้าที่ของเธอส่วนหน้าที่การฝึกซ้อมเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องเตรียมตัวฝึกซ้อมและเธอก็ขอให้เขาฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ด้วยต่อมาฮอลลี่ก็ได้กลับไปที่บ้านเพื่อไปขอยืมชุดของพี่สาวและก็ได้แอบใช้เครื่องสำอางของพี่สาวเพื่อเปลี่ยนลุคของเธอจากนั้นเธอก็ไปดูทีวีถ่ายทอดสดการขึ้นชกของแม็กเวลที่ห้องของเขา เขาสามารถคว่ำคู่ต่อสู้ได้สำเร็จและแม็กเวลก็มีคิวขึ้นชกกับทอมมี่นักมวยดาวรุ่งเป็นคนต่อไปด้วยและพอแม็กเวลกลับมาถึงห้องหลังจากการชกจบลงเขาก็มาฉลองกับฮอลลี่ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันพวกเขาได้จูบกันที่หลังบ้านตอนนั้นเองก็มีนักข่าวมาแอบถ่ายรูปตอนที่ทั้งสองคนกำลังจูบกันแม็กเวลพยายามตามนักข่าวคนนั้นไปแต่ประตูมันก็ถูกปิดไม่สามารถเปิดออกไปได้ฮอลลี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะภาพถ่ายเหล่านั้นจะไม่เห็นเธอแล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกของเธอด้วยวันต่อมาฮอลลี่ก็พบว่าหน้าหนังสือพิมพ์มีรูปแม็กเวลจูบกับหญิงสาวซึ่งก็เป็นตัวเธอเองเธอรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมามีตัวตนอีกครั้งและที่ห้องแถลงข่าวการชกกันระหว่างแม็กเวลกับทอมมี่ก็มีนักข่าวถามถึงรูปในหน้าหนังสือพิมพ์ที่เขาจูบกับหญิงสาวแม็กเวลก็ไม่ได้ตอบอะไรออกไป ต่อมาฮอลลี่ก็ได้ล่องหนเพื่อไปสนทนากับทอมมี่บอกให้เขายอมแพ้แม็กเวลถ้าไม่อยากจะโดนแฉออกมาซึ่งมันก็ได้ผลนะครับแม็กเวลชนะทอมมี่ไปใน fight นั้นจากนั้นฮอลลี่ก็ได้ล่องหนไปคุยกับบก.หนังสือพิมพ์เพื่อให้เขาเล่นข่าวแม็กเวลที่จะ rematch กับมาเทซึ่งมันจะเป็นแมตช์หยุดโลกมาเทเองก็เพิ่งจะรู้ข่าวเหมือนกันนะครับเรื่องที่จะมีการ rematch ใหม่ของเขากับแม็กเวลฮอลลี่ก็ใช้แผนเดิมอีกเธอเข้าไปค้นหาข้อมูลที่บ้านของมาเทในขณะที่เขากำลังอาบน้ำซึ่งเธอก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยที่จะใช้เป็นเครื่องต่อรองกับมาเทได้ต่อมาฮอลลี่ก็ได้กลับไปที่บ้านเพื่อเอาชุดไปคืนพี่สาวของเธอแล้วเธอก็พบว่าวาเนซ่าน่ะกำลังร้องไห้อยู่ในห้องน้ำเพราะพบว่าตัวเองกำลังตั้งท้องซึ่งฮอลลี่คิดว่าพี่สาวคงจะกังวลใจที่จะบอกเรื่องนี้ให้กับสามีรู้ก็ได้จากนั้นฮอลลี่ก็ได้โทรหาแม็กเวลแต่เขาไม่รับสายและให้ฝากข้อความเอาไว้ซึ่งในตอนนั้นแม็กเวลก็ได้มาออกเดทและนั่งดื่มกับจูเลน่าแฟนเก่าของเขาดูเหมือนว่าจูเลน่าอยากจะกลับมาคืนดีกับเขาอีกครั้งเพราะตอนนี้แม็กเวลเริ่มมีชื่อเสียงกลับมาแล้วแล้วพอฮอลลี่ตามมาเจอนะครับว่าทั้งสองคนอยู่ด้วยกันแม็กเวลก็เลยถามเธอว่าเธอมาทำอะไรที่นี่พอฮอลลี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจมากเธอเดินหนีเขาออกมาแม็กเวลก็เลยวิ่งตามเธอมาด้วยเขาพยายามอธิบายให้เธอฟังฮอลลี่คิดว่าตัวเธอเองคงไม่มีความหมายอะไรสำหรับเขาและก็ไม่มีค่ามากพอสำหรับเขาเลยแม็กเวลบอกว่าจูเลียน่ามาเพื่อพูดคุยกับเขาเท่านั้นไม่มีอะไรมากไปกว่านี้และด้วยความที่ไม่เข้าใจกันนะครับแม็กเวลก็บอกกับเธอว่าเขาไม่อยากให้ผู้คนมองว่าเขาเป็นคนบ้าที่ต้องมายืนพูดคุยอยู่คนเดียวและเขาก็ไล่เธอให้ไปใช้ชีวิตล่องหนทำงานหาข่าวเหมือนเดิมต่อไปฮอลลี่ก็เลยกลับไปทำงานล่องหนเหมือนเดิมเธอเห็นภาพแม็กเวลกับจูเลน่าอยู่ด้วยกันเธอก็เลยเอาภาพข่าวของแม็กเวลที่อยู่ในหนังสือพิมพ์นั้นไปทิ้งแล้วในตอนนั้นเองแม็กเวลก็มาหาเธอเขาสารภาพกับเธอว่ารูปที่เธอเคยแอบถ่ายแล้วส่งไปให้กับพวกหนังสือพิมพ์มันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เขาเกลียดเธอฮอลลี่ตัดพ้อว่าตอนนี้แม็กเวลได้สิ่งที่เขาต้องการไปหมดแล้วนี่ตามที่เธอเคยสัญญาเอาไว้แม็กเวลก็เลยบอกเธอว่าจะให้เขาชดใช้อะไรให้เธอได้บ้างเขาเองก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันแต่ว่าคุยกันยังไงทั้งสองคนก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่ดีฮอลลี่ไล่ให้เขากลับบ้านท่าเดียวก่อนที่แม็กเวลจะกลับไปเขาได้เอาโปรแกรมการชกมวยไฟหยุดโลกให้กับเธอเอาไว้ด้วยเพื่อขอให้เธอไปเชียร์เขาหลังจากที่แม็กเวลกลับไปแล้วฮอลลี่ก็รู้สึกเสียใจและโมโหมากเธอทำลายข้าวของภายในห้องด้วยความโกรธแต่ว่าเช้าวันต่อมาฮอลลี่ก็ไปหาแม็กเวลที่โรงยิมเขากำลังฝึกซ้อมอยู่เธอเคาะประตูและกระจกเรียกแม็กเวลแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าแม็กเวลมองไม่เห็นเธอซะแล้วและเธอก็พบว่าจูเลียน่าก็มาดูแลเขาอย่างใกล้ชิดด้วยเธอเสียใจมากฮอลลี่เริ่มเดินมาเรื่อยๆและก็นึกถึงแม่ขึ้นมาเธอบ่นแม่ว่าแม่อยู่ไหนแล้วไหนแม่บอกว่าเมื่อเธอต้องการแม่และแม่จะมาหาเธอไงเธอร้องไห้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดีใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าต้องทำยังไง แล้วฮอลลี่ก็นึกถึงครอบครัวของเธอขึ้นมา เธอก็เลยล่องหนกลับไปที่บ้าน เธอเห็นวาเนสซ่าอยู่ในห้องน้ำ เธอต้องการจะมาบอกลาพี่สาว แต่ว่าในเวลานี้พี่สาวของเธอก็กำลังดูผลตรวจครรภ์อีกครั้ง และผลมันก็ออกมาว่าวาเนสซ่ากำลังท้องจริงๆ และไม่ต้องการให้สามีรับรู้เรื่องนี้ เธอก็เลยเอาผลตรวจครรภ์ทิ้งไปในถังขยะ แต่ฮอลลี่ก็เอาผลตรวจครรภ์นั้นไปให้สามีของพี่สาวรู้จนได้ เขาดีใจมาก รีบเข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็กอดกับวาเนสซ่า วาเนสซ่าก็บอกกับสามีของเธอไปว่า เธออาจจะเป็นแม่ที่ไม่ดีพอ เหมือนกับที่เธอเคยทำไม่ดีกับแม่ของเธอ ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็เลยทำให้ฮอลลี่เข้าใจพี่สาวของเธอมากขึ้น จากนั้นฮอลลี่ก็ได้เข้าไปที่ห้องใต้ดินของน้องชายเธอ เธอแอบดูหนังที่น้องชายถ่ายเอาไว้ ตอนแรกเธอคิดว่าทรอยคงจะถ่ายอะไรที่ไร้สาระ แต่ที่จริงแล้วทรอยเก็บภาพถ่ายของแม่ไว้เพียบเลย ซึ่งเธอเพิ่งจะเข้าใจในตัวของทรอย เธอก็เลยพยายามจะช่วยเหลือน้องชาย ไม่ให้เขาต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ให้เขาออกไปพบกับโลกภายนอกบ้าง ฮอลลี่ก็เลยทำให้ทรอยได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วทั้งสองคนก็ได้เริ่มพูดคุยกัน จากนั้นฮอลลี่ก็มาดูพ่อของเธอทำงาน เธอก็เพิ่งจะรู้ว่าพ่อทำงานหนักมาก ต้องอาศัยยานอนหลับตลอดเวลา เธอคิดว่าการที่แม่เสียไป ไม่ได้ทำให้เธอคนเดียวที่มีผลกระทบ แต่มันยังทำให้เกิดผลกระทบกับทุกคนในครอบครัว ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีใครลืมแม่เลย ฮอลลี่ยังพบว่าพ่อของเธอเอากระถางดอกไม้ไปที่หลุมฝังศพของแม่ ยิ่งทำให้เธอเห็นว่าพ่อน่ะไม่เคยลืมแม่เลยจริงๆจากนั้นฮอลลี่ก็ได้หยิบภาพโปสการ์ดการชกระหว่างแม็กเวลกับมาเทไฟหยุดโลกมาดู แล้วเธอก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ เธอรีบไปที่สนามมวย พยายามเบียดผู้คนขึ้นไปเกาะขอบสังเวียน และพยายามเข้าไปใกล้ชิดแม็กเวลให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้กำลังใจเขา แต่ภาพที่เธอขึ้นไปบนสังเวียนนั้น กลับกลายเป็นว่าทุกคนได้เห็นเธอขึ้นไปอยู่บนสังเวียนทำให้การ์ดพยายามไปจับเธอออกมา แต่เมื่อพักยก เธอก็ได้เข้าไปจับมือของแม็กเวล พูดคุยและให้กำลังใจเขาถึงแม้ว่าตอนนี้แม็กเวลจะมองไม่เห็นเธอ แต่เขาก็รับรู้ได้ว่าเธอมาอยู่กับเขาแล้ว แม็กเวลพยายามสู้จนหมดแรง ฮอลลี่ก็ถูกการ์ดสนามมวยจับลงมา แล้วพอหมดยก แม็กเวลก็แพ้ให้กับมาเท จูเลียนาที่มาเชียร์ก็เดินมาแสดงความเสียใจกับเขา แต่เขาก็ทำดีที่สุดแล้ว เขาบอกกับจูเลียนาว่าเขาจะไปหาฮอลลี่ ทางด้านฮอลลี่ที่ถูกการ์ดของสนามมวยลากออกไปด้านนอกแม็กเวลวิ่งตามมาทัน เขาบอกกับพวกการ์ดว่าเธอคนนี้มากับเขา แล้วทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกัน ทั้งคู่เริ่มจูบกัน แล้วมนต์สะกดก็เริ่มคลายลง แต่ว่าความรักมันพาเรามาเพียงครึ่งทางของการเดินทางเท่านั้น ที่เหลือก็คือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจความลึกซึ้ง ความปรารถนาและความเจ็บปวดของผู้อื่นด้วย แล้วพอฮอลลี่ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปยืนข้างๆพ่อ เมื่อพ่อหันมาเจอเธอ ทั้งคู่จ้องตากัน พ่อถึงกับอึ้งไปชั่วขณะเธอเริ่มทักทายพ่อ พ่อยิ้มออกมา แล้วทั้งคู่ก็โผกอดกัน จนพ่อพูดออกมาว่า ฮอลลี่ แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้เกิดขึ้นจากการที่อยู่ๆฮอลลี่กลายมาเป็นคนที่ไม่มีตัวตนขึ้นมา หลังจากที่แม่ของเธอได้เสียชีวิตไป และมีเพียงแม็กเวลที่สามารถมองเห็นเธอได้ ความที่ทั้งสองคนได้อยู่ใกล้ชิดกัน ก็เลยทำให้ฮอลลี่มีความรู้สึกพิเศษกับเขา และเธอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้ประสบความสำเร็จในชีวิต จนในที่สุด เธอก็กลับมามีตัวตนอีกครั้ง ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นก็ได้ทั้งนั้น แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องพยายามเดินต่อไปให้ได้ ให้ชีวิตดำเนินอยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.0 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ